สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้คุณชาญ สูญทุกข์ จากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นำรถกลับมาทดสอบ ระบบของใหญ่ยนต์จูนนิ่งอีกครั้งหนึ่ง การใช้งานนั้นยังคงเดิมยังมาตรฐานเหมือนเดิมหรือไม่นะครับรถคันนี้ครั้งก่อนนั้น เดินทางได้ 94 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ลิตรนะครับหลังจากที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริม ของใหญ่ยนต์จูนนิ่งไปแล้วครั้งนี้เราจะมาทดสอบว่า จะได้ ระยะทางเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ ต้องถามความเคลื่อนไหวนะครับคุณชาญว่าหลังจากที่ติดไปแล้วเนี่ยการนำรถไปใช้เป็นอย่างไรบ้างครับ
รู้สึกว่าสะดวกสบาย ประหยัด อย่างที่ผมเคย พูดไว้แต่เซตแรกว่า ช่วยให้เรา ประหยัด ทั้งรายจ่ายประหยัดทั้ง เวลา คำว่าประหยัดทั้งเวลาเนี่ย รถเราเร็วขึ้น ซึ่ง ไม่มีที่อื่นทำได้อย่างนี้ผมกล้ารับประกัน เหมือนกับว่า มีกำลังมากขึ้นทั้งที่รถอายุ20 กว่าปีมาแล้วเนี่ย เวลาเราเปิดใช้แก๊สปั๊บเนี่ย กำลัง ยังกระติดเทอร์โบเลยอ่ะแต่ว่า ความร้อนปกตินะ นี่คือ ส่วนที่แปลกประหลาดซึ่งไม่สามารถ อธิบายความได้ นอกจากเราจะได้มาพิสูจน์ด้วยตัวเราเองว่า สิ่งที่ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นขึ้นมาเนี่ย มันเป็น ผลดีกับ ผู้ที่ใช้รถจริงๆ มันดี ไม่ใช่ดีกับเจ้าของรถ มันดีกับประเทศชาติ ถ้าเราทุกคน ได้รู้จักว่า ใหญ่ยนต์เขาทำให้เรา อย่างนั้นเขาทำให้เราอย่างนี้ มันประหยัดจริงๆไม่ใช่ว่า เขาจ้างผมมา เทปที่แล้ว ไม่ใช่ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ถ้าหากข้าพเจ้า ถูกใหญ่ยนต์ เชิญชวน ให้พี่น้องที่อื่นมาติดไม่ใช่เลย มันเป็น สิ่งที่ ผมได้พิสูจน์ด้วยตัวผมเองว่าการติด แก๊สกับเครื่องดีเซลนั้น มันเป็นได้ซึ่งหลายคนผมเคยไปพูดให้เขาฟังเขาก็ไม่เชื่อ แต่ผมก็ไม่อาจที่จะอธิบายความได้ว่า เขาติดแก๊สจริงๆ
ชมครับขณะนี้เราเดินทางมาได้95กิโลเมตร ซึ่ง น้ำมันนั้น ยังเหลืออีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ ของเดิม94กิโลเมตร ต่อน้ำมัน1ลิตรนะครับหลังจากที่ ร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ทำการอัปเกรดเพิ่ม ให้มีการประหยัดเชื้อเพลิง ลด ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันดีเซลนะครับตอนนี้95กิโลเมตรแล้ว1ลิตรยัง เหลือเท่าที่ผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เท่าไหร่นะ
113
113กิโลนะครับหลังจากที่เราวิ่ง วนไปวนมาเพราะว่าเส้นทางจาก สิงห์บุรีมาตาคลีนั้นเส้นทางไม่พอเราก็เลย วิ่งไปจังหวัดชัยนาทแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมานะครับวิ่งตรงมาทางตาคลี น้ำมันนั้นก็ยังเหลือ สามารถที่จะเดินทางไปน่าจะเลยอำเภอตาคลีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย113กิโลน้ำมันยังไม่หมดลิตรนะครับท่านผู้ชม ต้องเรียนต่อท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า สูตรของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง จะสามารถทำให้การประหยัดน้ำมันดีเซลไปได้สูงมากทีเดียวนะครับสูตรนี้นี่ ต้องบอกว่าในประเทศไทยไม่น่าจะมีที่ไหน นะครับ นี่เป็นการทดสอบที่ให้เห็นกันจริงๆเห็นกันแท้ๆกับเนื้อแท้ของการถ่ายทำนะครับ ยังเหลือน้ำมันที่จะเดินทางได้อีกเป็น10กิโล1ลิตรนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เดินทางมากี่กิโลแล้ว
น่าจะ118ไปดูนี่เราเดา
นะฮะ
กันอีกว่า
ก็
120
ไม่ค่อยเห็น
ไม่เคยเห็น
รู้สึกจะมีอะไรบางๆกล้องอยู่ด้วยนะครับสำหรับตัวเลขที่หน้าปัดของไมล์117 117 118นะฮะ118กิโลเมตร ที่เหลืออยู่นี่ก็
แค่4-5 โลน่ะ
อาจจะถึง120กิโลเมตรกับน้ำมัน1ลิตร ยังไม่หมดดีนะครับ สุดยอดของความประหยัดจริงๆนะครับกับอุปกรณ์ร่วมของใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ดีเซล ก๊าซ LPG น้ำเปล่า ซึ่งเป็น นวัตกรรมที่ สร้างชื่อเสียงให้กับร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับผลการพิสูจน์ในครั้งนี้ เห็นว่ารถ ISUZU มังกรทองเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี สามารถจะประหยัดเชื้อเพลิงได้มากจริงๆนะครับ
ไม่ไหว
ระหว่างที่ ติดไฟแดงอยู่นะครับ ผมก็ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า เราวิ่งกันมา 124 กิโลเมตร ซึ่งน้ำมันนั้น ยังไม่หมดดีเลยนะครับ
ถึงอู่แล้ว
ก็ครับเราถึงที่หมายแล้วนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะลงจากรถคันนี้ไปขอคำยืนยันจากคุณชาญสักนิดหนึ่งครับน้ำมัน1 ลิตรวิ่งได้กี่กิโลครับ
126 กิโลครับ
รู้สึกยังไงฮะ
รู้สึกว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกแล้วครับ จากการอัปเดตใหม่ของเฮียใหญ่ จากเดิม 194 มาเป็น 126
แต่94
94 กิโล มาเป็น 126 กิโล จากการอัปเดตใหม่โหประทับใจมากๆเลย
กลับรถเข้าไปที่เก่าตรงนู้น